โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนเลยนะผมมาถูกเลนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมว่านะผมน่าจะมาผิดเลนนะครับโอเคครับผม สวัสดีทุกคนครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอา รถปูนไปเทปูนนะครับผมก็น่าจะปิดจ็อบเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับ ของภาค2นะครับ น่าจะปิดจ็อบด้วยคลิปนี้แล้วก็งานนี้ครับผมนะครับโอเค น่าจะนะใช้คำว่าน่าจะนะ โอเคผมก็ใครอยากให้กลับมาเล่นก็เดี๋ยวทยอยลงคลิปให้ดูครับผม นะครับผมก็จะกลับไปเล่นภาค3เหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคเราก็จะเอารถปูนมาเทนะผม เป็นการเทตรงนี้ ที่ใกล้ๆนี่แหละโอเคเรากางเครนออกก่อนนะครับผมกางอันนี้ออกก่อนโอเค เอามันติดเหรอ ติดแล้วเปิดไม่ได้เหรอ โอ้โหต้องขยับรถออกนะ ป๊าบโอเคครับผมเทปูนนี่ใช้เวลาก็นานเหมือนกันนะเนี่ยนานเหมือนกันนะแต่ว่ามันเทไม่ลึกไงมันเทไม่เยอะนะครับผมก็มันอาจจะไม่นานหรอกนะครับ ไหนมันเปิดได้ไหมถ้าไม่เปิดฝาเอ้ยได้ครับผมมาเอาลุยกันเลย <laughs> ขี้เกียจขยับนะโอเคเปิด control เลย โอเคเราก็เล็งตรงๆครับผมเล็งตรงๆนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นกระถางดอกไม้หรือเปล่าไว้ปลูกดอกไม้ต้นไม้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ๋อน่าจะใช่นะดูจาก สันนิษฐานการสันนิษฐานนะครับ นี่ไงมันเทไม่ค่อยลึกนะมันเทไม่ค่อยลึกนะครับผม เดี๋ยวเรายืดออกไปอีกปื๊บปื๊บโอเคยืดออกไปยืดออกไปปื๊บเอ้ยมันยืดตรงจังวะ ยืดตรงแบบนี้มันก็ลาดไปเรื่อยๆสิก็ดีนะผมก็ดี นั่นไงมันก็ลาดไปเรื่อยๆให้ดีนะผมป๊าบ ป๊าบ ยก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  หดหดหน่อยหดหน่อยเนี่ยผมเนี่ยมันบังคับยากตรงนี้แหละ บังคับยากตรงนี้แหละไอ้รถคันนี้นะครับ โอเคตรงกลางยังไม่ได้นะผมตรงกลางยังเป็นสีแดงอยู่เลย เอ้าเสร็จแล้วเหรอ ไวดีว่ะว่ะเอาออกจากบริเวณนี้ผมเราก็สวิงออกครับผม ป๊าบอีกหนึ่งครับผมอีกหนึ่ง ปื๊ดวางลงเลยผมป๊าบนี่แล้วก็ เทไปครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาดินที่เราเตรียมไว้ในคลิปแรกนะครับผมไม่ใช่คลิปแรกดิคลิปแรกๆอ่ะ ที่เราสต็อกไว้นะผมก็เอามาเทถมบริเวณช่วงนี้นะครับโอเคนะ โอเค ก็มาเทถมบริเวณตรงนี้นะครับผม ก็ที่เราสต็อกไว้นั่นแหละนะครับก็มันอยู่บ้านอยู่นี่2คันครับผมอยู่บ้าน1คัน <laughs> 1พ่วงนะมันติดไปกับรถมันติดไปกับรถนะครับ หมุนแฟ จุ๊บนี่โอเค มันเทไม่ลึกไงมันก็เลยเทไวนะมันก็เลยเทไวนิดนึงมันเทไม่ค่อยลึกนะครับ จ้วงไปเรื่อยๆครับผมจ้วงไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเทฝั่งนี้ด้วยนะครับปึ๊บตึม เต็ม เสร็จพี่ดีเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวนะครับผมเหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวกลับไปเทฝั่งนู้นดีกว่าปึ๊บหดเข้ามาหดเข้ามาก็มีเทเท่านี้นะครับงานเทปูนก็มีสองช่องแค่นี้แหละ นะครับผมปั๊บเรียบร้อย เสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จเสร็จไม่เสร็จ เสร็จไม่เสร็จโอ้โหเสร็จไม่เสร็จโอ้โหยังไม่เสร็จอีก <laughs> ไม่โอเคเราจะกลับไปเล่นภาค3แล้วนะทุกคนนะเราจะกลับไปเล่นภาค3นะเพราะว่าภาค2จบแล้ว จบซีรีส์แล้วนะครับผมนะครับผมจบเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค แล้วก็งานสุดท้ายเป็นงานเทปูเอ้ยเทดินเทดินไม่ใช่เทปูน เทดินเทดินนะผมเทดินนะครับ ออกจากบริเวณนี้เอารถออกจากบริเวณนี้ครับผมแคท349โอเคเอาแมคโครออก แมคโครถอยออกครับผมแมคโครถอยออกนะครับแล้วก็จะเอาดินมาเทใช่ไหมผมรู้ อ๋อดินตรงนี้ขุดได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อตอนนี้ขุดได้นะตอนนี้ขุดได้แต่ว่าตอนเอามาเทจะขุดได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ขุดได้นะปึ๊บโอ้โหแล้วก็ดินมาเทครับผม โอ้เทฝั่งนู้นเลยเหรอ โอเคผมจะเอาดินคันนี้มาเทก่อนนะกันนะครับ ไปกันเลย เอาดินมาเทก่อนนะครับเอาดินเอาคันแรกมาเทก่อนไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะพอเจ๊สวัสดีครับเจ๊ไปไหนครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับนี่เทช่วงแรก ช่องแรกครับผมช่องแรก บุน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 โอ้โหมันใหญ่มากครับผมใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆปั๊บโอเคเอาแล้วมันเข้าไปไม่ได้มันจะเทยังไงวะ โอ้เทด้านนอกเลยเหรอ เข้าไปไม่ได้ผมจะเทไงเนี่ยอ๋อ โอเคดำเลยครับผม วืบโอเคพอโอ้เสร็จแล้วเหรอโอ้โห โอ้ เสร็จโคตรไวแล้วผมจะเตรียมดินทำไมทั้ง3รถวะ โอ้แค่ดำขึ้นมันก็เสร็จแล้วน่ะเอาแล้วเดินออกไม่ได้เหรอ เดี๋ยวผมเหยียบคันเร่งออกไม่ได้อ๋อมันติดนี่วะโอ้ยบ้าบอจริงเลย อ๋อโอ้โหผมต้องขับรถไปฝั่งนู้นอีกเหรอ อ๋อไปฝั่งนู้น อ๋อโอ้โหไกลกว่าเดิม <laughs> โอเคเอาตรงนี้แหละขับไปก็แล้วกันนะมันไม่นานหรอก วืนวืนโอ้โหมีป้ายจอดรถเมล์ด้วยนะผมสวัสดีครับมีรถเมล์มามีรถเมล์มาใช้บริการไหมนี่ เอียกโอเคผมถอยไป โหเทโคตรไวเลยทุกคน เทโคตรไวเลยครับ โอเคผมยืนรถไม่ค่อยดีเดี๋ยวเรายืนรถใหม่ มันต้องยืนตรงๆอ่ะ ยืนตรงๆให้ตรงกับแนวผม ไป โอเคยืนให้ตรงกับแนวผมปั๊บนี่ครับผมแล้วก็ติด แล้วก็ดัมไปผมปึ๊บ เสร็จยัง โอ้ <laughs> เสร็จอย่างไวครับผมอ๋อเราไปดัมมันแรกอีก โอเค ไปดัมมันแรกครับผมมันดัมมันแรกนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเอ้ยชนไปเอ้ยชนรถโอ้โหชนจนได้ ตรงนี้ก็ท่อแตกครับผมไม่ได้ไปซ่อมนะครับ โทษทีพี่โทษทีเดี๋ยวผมมาซ่อมครับผมไม่ว่างงานช่วงนี้ไม่ว่างงานนะครับ เฮ้ยเจ้าแคทถอยออกหน่อยดิเจ้าแคทอ้าวเดี๋ยวเจ้าแคทถอยออกก่อนนะผม อ๋อถอยมาถอยมาตึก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  โอ้เจ้าแคทนี่ ลุยงานทั้งวันครับผม โอ้โหเจ้าแคทนะผมเจ้าแคทนะครับ รถอยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมจะถอยไปเทนะผมจะถอยไปเทแล้วนะครับบื้น แล้วตรงกลางตรงนั้นเราจะไปเทได้ไง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงกลางตรงนี้ไปเทได้ไงวะ ยังไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเทตรงนี้ก่อนนะผม ป้าบเสร็จดีพี่เสร็จดีปั๊บเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับผมอ๋องานเสร็จเรียบร้อยเลยนี่ว่าโอ้โห โอ้โหเรามาดูการปิดจ็อบกันนะผมว่า มันจะเป็นยังไงครับเสียทีมันเป็นกลางคืนว่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับผม อ๋อเดี๋ยวผมไปทำรถให้มันเป็นตอนเช้าก่อนนะครับ เฮ้ยทำเวลาให้เป็นตอนเช้าครับผมแล้วเราจะมาชมกันว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนครับผม มา ปั๊บนี่ทำให้เป็นตอนเช้าผม ตอนเช้าตอนเช้าไม่ใช่ตอนเย็น ตอนเช้านั่นแหละนั่นแหละ ตอนเช้าโอ้ผมเราปวดหัว ขอตอนเช้าแค่มันสว่างก็แค่นั้นแหละ เอามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงครับผมนี่ครับผมก็เช้าเรียบร้อยนะโอ้โหดูรีวิว ไปเดี๋ยวเราจะ ขยับบอกครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงค้าง <laughs> อย่าหลุดนะพี่โอ้โหนี่ครับผมโคตรสวยอ่ะ โอ้โหมันดูดิโอ้โห อะไรจะอลังการขนาดนี้โอ้เป็นสวยมากเลยผมเป็นห้างหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยผมรับตังค์เรียบร้อยนะ โอ้โหได้มา โอ้ได้มาเยอะเลยนะครับ900,000โบนัสอีกแสนกว่าโอ้โห โอเคเรียบร้อยครับทุกคนครับเป็นงานเป็นอันว่าเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะงานก็หมดแล้วนี่เห็นไหมหมดแล้วนะครับผมก็มันเหลือแต่งานเล็กๆไงเหลือแต่งานจิ๊บจิ๊บจ้อยๆเนี่ยจะกระทำทำไมนะ โอเคผมสำหรับ ซีรีส์ภาค2นะผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะกลับไปเล่นภาค3นะผมในคลิปหน้านะคลิปหน้าก็เป็นภาค3แล้วนะครับก็จะเป็นเริ่มใหม่เลยนะครับเป็นเริ่มเกมใหม่เลยนะ ครับผมก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมภาค2มาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็จบแล้วจะกลับไปเล่นภาค3แล้วก็อาจจะมีลงคลิปภาค1สลับกันด้วยนะครับผม ลงคลิปภาค1สลับกับภาค3ด้วยนะเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ก็ผมคนเดิมก็ยังอยู่ครับผมแต่ว่าจะกลับไปเล่นภาค3เหมือนเดิมครับผม แล้วก็จะพาไปลุยกับเจ้าแคทนะผมภาค3เราก็ยังไม่ลบออกเดี๋ยวจะลบเซฟออกนะครับผม แล้วรถอะไรมาประกาศตรงนี้ <laughs> ครับผมโอเคทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวไอ้พวกนี้เข้าบ้านก่อนนะครับ ก็เก็บไว้ใช้งานหน้าผมก็ ใครอยากดูอีกก็เดี๋ยวเม้นบอกได้ผมเดี๋ยวจะเอา อะไร เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปกลับมาเล่นให้ดูมาชมบรรยากาศมาทำงานเล็กๆนะครับผม นะครับก็งานใหญ่ก็หมดแล้วก็เดี๋ยวไปจริงจังกับภาค3กันต่อนะครับผมสำหรับงานวันนี้ก็จบเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าภาค3ครับผมโอเคผมสวัสดีครับผม ไปแล้วผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ